ลำน้ำที่ได้ชื่อว่าเป็นสายเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชาวบ้านทั้งสองฝากฝั่งมาอย่างช้านานตั้งแต่อดีตโบราณมาอย่างลำประโดงที่ชาวบ้านเรียกขานกันในอดีตนั้น แม้ว่าปัจจุบันมันจะเปลี่ยนชื่อเป็นทางการเป็นชื่ออื่นไปแล้วมันเป็นสายน้ำที่ไหลผ่านเข้าหมู่บ้านถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของผู้คนมาหลายที่เป็นแหล่งหากินของทั้งผู้คนสัตว์ป่าและสัตว์น้ำมากมายลำประโดงแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วและเมื่อสมัย60กว่าปีที่แล้วนั้นบรรพบุรุษของตาแลมได้อพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในแถบนั้นใหม่ๆในหมู่บ้านริมน้ำที่ยังมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนชาวบ้านหากินกันได้ทั้งทางบกและทางน้ำไม่ว่าจะเข้าป่าล่าสัตว์หรือหาปูปลาที่มีอยู่อย่างชุกชุม ผืนป่าก็แน่นหนาขนบเปรียบไปกับลำน้ำทอดยาวไปเป็นระยะ ตาแลมแกเกิดและเติบโตขึ้นมาก็เห็นปู่และพ่อของแกเป็นทั้งพรานล่าสัตว์และทำประมงหาปูหาปลาขายในตัวเมืองไปด้วยแกก็เลยได้เรียนรู้วิธีการหากินไปจากพ่อและปู่เรื่อยมาทั้งการใช้อุปกรณ์และอาวุธปืนผาหน้าไม้จนชำนาญ ล่าได้ทั้งสัตว์ป่าและสัตว์น้ำได้อย่างชำนาญเหมือนกับเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาในถิ่นนั้น หลังเรียนจบชั้นป.4 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในสมัยนั้น ก็ไม่ได้ไปร่ำเรียนต่อที่ไหนพอให้อ่านออกเขียนได้ก็พอตามประสาชาวบ้านที่เน้นเรื่องการหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นหลักก็เลยได้ช่วยพ่อแม่ออกหากินโดยการล่าสัตว์ทั้งสัตว์ป่าและสัตว์น้ำเรื่อยมาจนเติบโตเป็นหนุ่มก็มีโอกาสได้อุปสมบทเป็นพระทดแทนบุญคุณบุพการีติดตามหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เข้าป่าออกธุดงค์อยู่หลายปีเพราะยังมีพี่ๆน้องๆคอยช่วยเหลือพ่อแม่ทำมาหากินอยู่อีกหลายคนเพราะว่าพ่อแม่ก็มีลูกอยู่หลายคนเหมือนกับปู่ย่าตายายที่มีกันฝั่งละเกือบ10 คนเป็นครอบครัวใหญ่เหมือนกันทุกๆครอบครัวในสมัยนั้นก็เลยไม่ได้ห่วงหน้าพะวงหลังอะไรมากมายนักตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่ในร่มกาสาวพัสอยู่หลายปีหลายพรรษาจนเมื่อถึงเวลาที่จะต้องสึกออกมาใช้ชีวิตตามปกติเพราะได้ข่าวว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในหมู่บ้านของตนเองจนเป็นเหตุให้ชาวบ้านต้องตายไปหลายคนรวมทั้งพี่ชายของตาแลมเองด้วยอีกคนที่เข้าป่าไปล่าสัตว์กับพ่อแต่ว่าพ่อนั้นรอดกลับมาได้ เกิดจากการกระทำของเสือลายผาดกรที่มันหลุดลอดออกมาจากป่าลึกกว่าที่ตาแลมจะได้รู้ข่าวกับป่าเข้าไปปีกว่าแล้วเพราะเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แต่ในป่ากับหลวงพ่อซะหลายปี ระหว่างที่ออกธุดงค์เข้าป่าอยู่หลายพรรษากับหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์นอกจากตาแลมจะศึกษาเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติแล้วตาแลมแกก็ได้รับการถ่ายทอดในด้านวิชาอาคมต่างๆมาจากหลวงพ่อท่านมากมายจนมีความเข้มขลังอยู่พอตัวเพราะได้สมาธิจิตที่แรงกล้ามาจากการบำเพ็ญเพียรภาวนามาหลายปีเมื่อสึกและกลับไปที่หมู่บ้านของตนเอง ชื่อเสียงของเสือก็เป็นที่กระฉ่อนไปทั่วทั้งคุ้งน้ำในละแวกนั้นแล้ว จนชาวบ้านเรียกขานมันว่า นางเสือสมิงสาวแห่งลำประโดงเพราะว่ามันเป็นเสือตัวเมียแถมยังไม่มีใครที่จะสามารถฆ่ามันได้แม้แต่คนเดียว ก็เลยพากันให้ฉายามันว่าเป็นเสือสมิงเพราะว่ากระสุนที่ใช้ล่าสัตว์กันทั่วไปนั้นไม่สามารถที่จะระคายผิวของมันได้แม้แต่น้อยจนเมื่อตาแลมกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านก็เริ่มทบทวนการใช้อาวุธปืนกลับมาอีกครั้งจนเข้าที่เข้าทางสามารถที่จะเข้าป่าไปได้เหมือนที่เคยทำมาในสมัยหนุ่มๆก่อนที่จะลาไปบวชอยู่หลายปีอย่างไม่ติดขัดอะไรจะติดขัดอยู่บ้างก็เพียงแค่พ่อแม่ที่ไม่อยากจะให้ตาแลมเข้าไปเสี่ยงอันตรายในป่ามากนักเพราะเพิ่งจะสึกออกมาจากพระและเป็นทิศใหม่ๆอาจจะมีภัยอันตรายขึ้นได้เพราะได้เสียลูกชายไปแล้วคนหนึ่งแต่โดยความดื้อรั้นของตาแลมที่เป็นมาตั้งแต่สมัยเด็กนั้นพ่อแม่รู้ดี จึงไม่อาจจะห้ามปรามลูกชายได้ก็เลยต้องปล่อยตาแลมเข้าป่าไปเพียงลำพังในที่สุดและหลายวันที่ตาแลมเข้าไปล่าสัตว์รวมทั้งออกตามล่าเสือสมิงไปด้วยแม้จะไม่เจอแต่ก็กลับมาอย่างปลอดภัยทุกครั้งพ่อแม่ก็เบาใจว่าตาแลมคงจะเอาตัวรอดได้ก็เลยหมดห่วงเพราะเห็นว่าลูกชายเองก็บอกว่าได้ของดีมาจากหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์อยู่พอตัว คงจะไม่มีอะไรมาแผ่วพานทำอันตรายได้แน่ แต่ในช่วงเวลานั้นนางเสือสมิงนั่น มันก็ยังออกตามล่าเหยื่อที่เป็นคนอยู่หลายหมู่บ้านในละแวกนั้นมันลอดพ้นจากการประจันหน้ากับตาแลมไปได้ทุกครั้งและที่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมาอีกอย่างในช่วงเวลาหลังๆนั่นก็คือก่อนที่จะมีใครไปพบเจอกับเสือสาวนั่นก็มักจะเจอกับหญิงสาวแปลกหน้าทุกครั้งไปจากคำบอกเล่าของคนที่รอดตายกลับมาได้ไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้าน หากว่าจะพบเจอกับมันได้ก็ต้องไปดักเฝ้ารออยู่ใกล้ๆกับลำน้ำเพราะมักจะเจอมันออกไปดักซุ่มรอเหยื่อที่ขึ้นไปจากลำน้ำอยู่หลายลายตามริมตลิ่งทั่วไปใกล้กับหมู่บ้านที่มันเข้าไปใกล้ตาแหลมถึงได้ใช้เรือของพ่อถ่อไปตามลำน้ำที่อยู่กลางป่าลึกเจอที่พอจะขึ้นไปได้ก็ผูกเรือเอาไว้กับแพริมตลิ่งถือปืนสอดสายสายตาไปทั่วด้วยความระมัดระวังตัวแต่ก็ยังไม่เจอตัวของมันไม่ว่าจะเป็นเสือหรือว่าหญิงสาวตามที่ได้ยินมา ก็เลยมองหาที่เหมาะๆมัดห้างขึ้นมาใกล้ๆกับริมลำน้ำนั่นเองเพื่อเฝ้ารอเผื่อว่าจะมีใครพายเรือขึ้นมาที่แพนั่นอีกเพราะว่าเป็นท่าน้ำที่มักจะเป็นที่ขึ้นฝั่งของพรานที่จะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าเสือนั่นมันอาจจะแอบย่องเข้ามาล่าเหยื่ออีกเข้าจนได้และเหมือนว่าครั้งนั้นนับว่าจะเป็นโชคของตาแลมแต่ว่ามันเป็นโชคร้ายของพรานที่พายเรือเข้าไปขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำเดียวกันเพราะหลังจากที่ผูกเรือเอาไว้ได้ก็แบกปืนเดินดิ่งเข้าป่าไปทันทีตาแลมรีบปีนลงจากนั่งห้างเพื่อที่จะตามไปแต่ก็คลาดกันนิดเดียวเพราะว่าพรานนั่นเดินไวมากเพราะคงจะคุ้นเคยและชำนาญป่าแถบนั้นดีกว่าตาแลมที่หลังจากกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านก็ยังเข้าป่าไปไม่ทั่วถึงเพราะว่าผืนป่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วเดินตามไปทิศทางเดียวกันกับพรานคนนั้นอยู่พักใหญ่ๆสุดท้ายก็ไปเจอกองเลือดสดๆแดงฉานเข้าจนได้ตาแลมถึงได้รู้ทันทีว่าตาพรานนั่นคงจะไม่รอดแล้วเพราะนอกจากกองเลือดแล้วมันก็ยังมีรอยลากเอาร่างของเหยื่อไปด้วย ตาแลมรีบตามล่องรอยลากนั้นไปจนไปเจอร่างของตาพรานนั่นจนได้แต่ว่าเสือสมิงนั่นมันหายตัวไปแล้ว มันคงจะกินเหยื่อจนอิ่มหนำเพราะว่าเนื้อหนังของเหยื่อนั้นขาดแหว่งหายไปบางส่วนแต่ยังไงเสียมันก็จะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่ตาแลมถึงได้รีบหาต้นไม้เพื่อที่จะปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ใกล้ๆนั่นเมื่อมัดห้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งเฝ้ารออยู่ตั้งแต่หัวค่ำไปจนรุ่งสางของวันรุ่งขึ้นที่ตาแลมเฝ้ารออยู่ไม่ได้หลับได้นอน ก็มีบางอย่างแอบย่องเข้ามาใกล้ร่างของพรานที่ตายจนได้แม้ว่าจะยังไม่สว่างดีนักแต่ก็พอจะมองเห็นได้ว่านั่นมันเป็นร่างคนแถมเป็นร่างของหญิงสาวผมยาวใส่เสื้อผ้าสีดำทั้งชุดลักษณะตามที่ตาแลมได้ยินได้ฟังมามันไม่ได้รีบเดินมาทางร่างของเหยื่อแต่เหมือนว่ามันจะแหงนมองไปทั่วทั้งรอบตัวและบนต้นไม้ เหมือนว่ามันจะรู้ตัว ว่าต้องมีใครนอกจากเหยื่อของมันอยู่ในบริเวณนั้นด้วยตามสัญชาตญาณของสัตว์ร้าย แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่ามันเดินใกล้เข้ามาที่นั่งห้างของตาแลมจนแหงนมองขึ้นมาเห็นตาแลมเข้าจนได้แต่สีหน้าท่าทางมันไม่ได้ตกใจหรือว่าหวาดระแวงแต่อย่างใดเพราะคงจะคิดว่าตาแลมก็ไม่ต่างอะไรกันกับเหยื่อของมันที่ผ่านๆมา พอมองเห็นตาแลมหญิงสาวนางนั้นก็ยิ้มพร้อมกับกวักมือเรียกให้ลงไปด้านล่างตาแลมเองก็ยิ้มรับอย่างเสียไม่ได้ฟ้าก็เริ่มจะสว่างขึ้นจนเห็นอะไรต่อมีอะไรได้อย่างชัดเจนมากขึ้นช่วยรับเอาของให้หน่อยเดี๋ยวจะลงไปด้านล่าง หญิงสาวก็เดินใกล้เข้ามาใต้นั่งห้างพร้อมกับยื่นมือขึ้นมาตาแลมถึงได้ส่งปืนลงไปโดยที่หันปลายกระบอกปืนลงไปแทนพอหญิงสาวคว้าปลายกระบอกปืนเท่านั้นตาแลมก็สับไกโป้งเสียงดังสนั่นกระสุนปืนที่ลงอาคมขลังที่เตรียมพร้อมเอาไว้อยู่แล้วก็พุ่งเจาะเข้าไปที่กลางแสกหน้าของหญิงสาวนั่นทำเอาหญิงสาวทรุดฮวบล้มทั้งยืนลงไปกองกับพื้น ก่อนที่จะลุกพรวดพลาดขึ้นมาร้องคำรามลั่น เพราะว่าร่างของมันได้กลายไปเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้ว แม้จะถูกกระสุนอาคมเจาะฝังเข้าที่กลางแสกหน้าจนเลือดอาบแต่ก็ไม่ได้ทำให้เสือสมิงร้ายนั่นมันหมดฤทธิ์ลงไปได้แถมยังสร้างความโกรธแค้นให้กับมันเป็นอย่างมากจนต้องใช้พละกำลังอันมหาศาลขย่มต้นไม้อย่างรุนแรงต้นไม้ที่ตาแลมมัดห้างอยู่แต่ก็ยังสั่นสะเทือนด้วยแรงอันมหาศาลของมันแต่กระนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตาแลมตกลงไปด้านล่างได้แต่อย่างใดกระสุนอาคมอีกนัดถึงได้ระเบิดตูมออกจากลำกล้องพุ่งเข้าไปที่หัวของนางเสือสมิงนั่นอีกนัดอย่างแม่นยำ จนร่างของมันฟุบลงไปชักกระตุกอยู่คู่หนึ่งแล้วก็แน่นิ่งไปในที่สุด คงจะขาดใจตายสนิทจากพิษคมกระสุน แม้ว่ามันจะรู้ตัวว่าคงจะไม่รอดจากกระสุนปืนที่ลงอาคมของตาแลมเอาไว้ไม่เหมือนกับพรานที่เป็นเหยื่อของมันที่ผ่านๆมาแต่ด้วยความอาฆาตแค้นด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ร้าย ถึงขนาดว่ายอมตายไม่ยอมหนีจนสุดท้ายมันก็ได้ตายอย่างสมใจแต่ที่น่าแปลกใจมากไปกว่านั้นเพราะมันไม่เหมือนอย่างที่ตาแลมคิดเอาไว้เพราะว่านางเสือสมิงนั่นมันไม่ใช่สัตว์ป่าหากแต่ว่ามันกลับเป็นคนที่กลายไปเป็นเสือสมิง เพราะหลังจากที่มันขาดใจตายร่างของมันก็กลับคืนมาเป็นร่างของคนดังเดิม เป็นหญิงสาวผมยาวที่ใส่เสื้อผ้าดำทั้งชุดจะด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบทำไมนางถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิง ที่เห็นว่านางไม่ยอมหนีตายจากกระสุนอาคมไปก็คงจะอยากให้เรื่องมันจบไปแบบนั้นเพราะว่านางเสือสมิงตนนี้ก็คงจะมีจิตสำนึกอยู่ภายในอยู่บ้างหากว่าตายไปก็จะได้หลุดพ้นจากเวรกรรมของตนเสียที ด้วยความที่ตาแลมเคยออกธุดงค์ตามหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ไปทั่วทุกสารทิศเคยพบเห็นและรับฟังเรื่องราวแบบนี้มาจากหลวงพ่อมากมายก็เลยทำให้คิดไปว่านางสมิงสาวนั่นอาจจะเป็นอย่างที่คิดก็ได้แต่กระนั้นก็คงจะไม่มีใครให้คำตอบได้เพราะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าหญิงสาวนั่นอยู่แห่งหนตำบลใดแต่เมื่อจัดการกับนางเสือสมิงนั้นได้แล้วชาวบ้านก็จะได้อยู่กันอย่างสงบสุขเสียทีและได้แก้แค้นให้กับพี่ชายของตนไปด้วยหลังจากที่จบเรื่องราวของเสือสมิงนั่นไปตาแลมแกก็ยังใช้ชีวิตและมีครอบครัวอยู่ที่หมู่บ้านจนแก่เฒ่ามีลูกมีหลานเต็มบ้านจนสุดท้ายก็ได้ตายไปด้วยโรคชราในวัย80 กว่าๆเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง